สวัสดีค่ะทุกคนพบกับหนิงแล้วนะคะในช่องนุชอินตุคีเย มาจ้าวันนี้หนิงจะพามาดู อ่า ว่า หนุ่มๆสาวๆคนไหนที่คบกับหนุ่มตุรกีอยู่ตอนนี้นะคะหรือแต่งงานหรือจะอะไรอยู่ในตอนนี้มาดูค่ะว่า อ่าเวลาไปหาผู้ใหญ่หรือเจอพ่อแม่สามีควรทำยังไงเวลาเจอเขาไม่ใช่หวัดดีอย่างนี้เฉยๆนะคะมันต้องมีอีกวิธีหนึ่งค่ะ ไปดูกันค่ะถ้าถ้าเราเป็นเด็กเราเจอคนโตเราต้องทำอย่างนี้นะคะ มาค่ะมาค่ะมามา มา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 
Maske kimin?
แม่อะไรจิม
He.
โอบตุ้มอืมอืม
He, çok yaşa.
อืมอืมอื
Hmm, Allah çok senelere eriştirsin.
ม Teşekkür ederim บุ
<laughs>
อย่างนี้คือเจอคนโตนะคะถ้าเราเจอคนโตเจอผู้ใหญ่เราต้องทำอย่างนี้แต่ถ้าเป็นเพื่อนกันหรือเด็กก็ทำอย่างนี้เฉยๆค่ะไม่ต้องจูบไม่ต้องอะไรก็
Ha.
แบบนี้ค่ะอืมแบบนี้ค่ะ
Ha.
อ่าคือแบบนึง
<laughs>
อ่าถ้าเจอเพื่อนกันนะคะแต่แล้วก็จะมีอีกแบบหนึ่งถ้าเป็นผู้ชายก็จะอย่างนี้ค่ะ Bu kafa sade
Ha.
kafa bu อย่างนี้ค่ะ
Ha. Ha.
อย่างนี้ค่ะบู
Kafa. Sade kafa. Top top.
อันนี้ก็คือเป็นเพื่อนผู้ชายกันเฉยๆค่ะแต่ถ้าถ้าเป็นอ่าคนโตก็จะคือก็คือต้องจูบมือนะคะเข้าใจไหมคะแล้วไปดูกันเลยค่ะบ๊ายบาย